สบายดีท่านผู้ชมสบายดีชุมกชุมบอนเาะสบายด้อสบายดีพี่น้องอ้าวจอยขามานั่งรถกระบะมาขาเมื่อสีนั่งมอเตอร์ไซค์ตีบัวมาเอาพี่น้องบัวมาเอาบัวมาหลับแม่บ่บัวเปียกเป็นต้องเลยเจ้าจะร้ายใจเลยนะโยมข่อยเจ้าจะต้องเจ้าต้องหักเดียวใจเดียว ไอมีเถวันมาแจกของพี่น้อยก็อยู่เพียงแล้บ้านน้องดำน้อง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 ซินดูค่ะไก่ก็เลยมาตามมาสมทบแต่บ่ทันพอดีเมื่พอดีวันนเมื่อพอดีเจ๊กับ้งกามาเมื่อกี้มากเจ๊มาลากอ่มากกำลังเถวันมากันสี่คนก่อนน่ะนี่แหละพี่น้้องีบานน้องดำบ้านน้องดำบ้าน นางสววนมือนัดประหารเขากินเลี้ยงอย่างบ่อยบ่อยตอนประหารต้มหมือขออีว่าหกินคนมือบ่คือมือเนีะวันที่สามสิบเอ็ดเขาจ่ายู่เขาด่ากินเลี้ยงปีใหม่จ่ายอยนแล้วก็เฮือร์เวาแล้ววันศุกร์นะคือเขาผูกแคนคือไปงานเขาอันนั้นเป็นวันที่หนึ่งแล้วมโมเมนกินเลี้ยงแล้วกันกินเลี้ยงคือมืออื่นกขาจ่ายยอกตอนเช้าพี่เป็นสบายดีป่ะลูก ทสาทั้อียงจะด้จะได้อื่นเด็กเขาเฮียเราประัเมื่อื่นด้จะได้นี่เราบริกกินกินบ่ไดเมื่อื่นเมื่อวันที่หนึ่งม่นเมื่อื่นสามเดมื่อื่นวันที่สามสิบถาเอาวันที่หนึ่งเลยโอ้ยสิ่ขามวันที่สามเอด้ยังไ ยอยโอเคโอเคเอากระดูกนี่่ครบ้านอะร้านพาสไปแต่เดินเดินเี่ยงคืนคนไปหาเนือนี่เข้าไปทางน้เนี่น้ำพิเศสบายกว่าอ่ข้างหลังี่นี่หลังนึงมาร้านก่อนไปพูมคู่พูดี่นี่อเห็ไปเิ ปะกูใส่เอาเจ๊กันหน่องนี่ครั้งกันมาไปรับลานกันสวกกรรค์เออใน่าับมาหนิจีนแะมาพอดีก็แจกนมพอดีเบิร์ดเนาะเอา้าเขาได้นมาองแพ็ครับพาเธอค่ะกินนะเดี๋ยวว่าซองแพ็กไปนับเบิรงได้เป็นลังพูแม่เบาเฮ้ยจอยจอยเนี่ย โบนะอ,อาเอาก็เมืองไหนเจ๊อันนี้บอกนี่ลัดเป็นไอ้หนองอนะไปจ้อยไปสิเบม่อแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วยังเหี้ยนีน้ฉันมันหากบอกนี่ขาดเรื่องหะเออขาดเราโบกระเป๋า <laughs> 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 okay. ừ. ừ. <laughs> nha <laughs> <bếch xù kín. cười> <Nhà được. cười> sư tập văn, đi kia hả? rồi, rồi ยังย right? huh? yeah. uh, uh, uh ังอะยังอ้นอ่ผมอย่มือเออนะเอื่อหน่อยเออมือเอื่อยตอนซาอตอนซา่าอ์ช่ปะต่เด็กบสองันเออก่มือมือมือเลยเปิดดิอนมากินเยก่อนนะฝากขอ แต่ก็น่ากังวลนะเมื่อคุณแม่กับบักกัมตันวาถ่ายรูปแฟนไมปต่างกันเบนวาคุณแม่กับบักตันนั่งนงเฟซจุกกันนั่งจนหายน่ากว่าไอ่เนี่ยเสียใจไปหน้กเนั่งเสียใจแล้วแค่แค่แน่นอบแน่นอบไปหน่อยขาน่าจะหอมได้กินซองมือแล้วเขาน่าบันไปกินซองมือแล้วนั่งว่าโอ้ยโว้ยโอ้ยเจ้านี่ เสียดายเลยบุญบ้านเรายังมีมีแต่มีนะเียวกเราเ่อาสกินอยู่ข้าเนื้อหยาเป็นว่าสกินเน้นเมืองบนบ้านสกินอยู่ข้างหนาอเนาะเนียแชร์อยา่ปน้ากินอยา่ฮัสีแซอยู่หันเป็นว่าคือแบบง่ายๆคือแบบที่นอนอย่นเลยนะสบายสบายควรเป็นว่ พัซพาบอลลเท้าแล้วเรงมาหาตัวดิ้งเทียงนี่ยันไ่ได้ยันอาเชืมหีดกับเขาสอยไทสร้างนี่สอยกันขอเจ้าทีกับเขาเนาะคอยก็เอเชือมสอยเจ้าแล้ ขี่รถลับมาบ้านเอาี่น้องมาตะวันน้องซีโนปเอินน้องดำเรื่อบอทอตะวันน้องดำโค้ไปมาประทันดูฟัวน้น้ำน้ำครับมาแห่กันน้ำครับดูนี่น้ำได้โมนี้นะบางเทียมเปน้องอตอกิโลกัมนอขับมาหวลมหนาว lên luôn, lên luôn, hiền, này ngòi bài nó mồm thêm thôi team đôi, A nát, sửa. มีีบานนใครทิง้งเบาหมีพี่น้องเอ,อ้ยเบาหมีทำไมได้เดินเบาะมีไหมคือคือไ,ไม่เอาไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดินพี่น้องเลยมาคล้องกับพี่น้องเคล้องสะจอส่อยนั่ซื้อไป มนนสูงลพี่น้องเอไนงเลดวงนี้ยู่แเป็นลมเป็นลมลมแหงโคตรลมแห้งเป็นลมเป็นลมเลยอารีนงเาเสียงโซเอาเสี เกคมาสูงเถือนลงสามแง้านเลยมาเลยกาเฉียดงนีโอ้นส่งดีกัดีใจน้ำโดยไปส่งดีดีใจอย่าลืมคอมเมนต์มานาสูของครเบ่ไปส่งดีกันโดย้าวะงเอ้ยนาว้สเยอีกนะได้ยังนะของกิน่แปลง่ะ นางฟ้าพักัซองเป็นนางฟ้าเป็นนางฟ้าอกันเนีเอรนะแทบนะต้อตุมเลยเวลาเราเต็มส่วนเราบอกเต็มมากินพลาตเมาเมาขูายไปได้ขอเหรอฮะกินะมันเพ้านะบัให้บุกินกินมด คน,นที่เคนที่บอกว่านพ่อไก่กินนี่น่องไอ้ <expense ๆ S 1> <Hayır. S 2> แต่ไก <c oughs> ่กินวัวได้เองแต่ขอใจลายๆนั่้แหละคนหักแพ่งไม่น่าถักคนหักแพงกันนะหักแพงกันเลยนะหักแพงแหว่งปั้นเออได้เมียเท่านี้ก็ดีใจแล้วเราไก่เนี่ยร้านชอบเอามันน้อยน้านสัตว์สิบเขากำลังหายากอยู่น้อยแบบพนละค้อด้วยไม่น้องแม่แม่ร้านแม่เลือดนี่สีเลีอนแม่สีเลีอนคือให้หวังเลย ข่าวกับน,น้ามี่ซอจอยนีเห็ดครบได้วดแม่ทักเสิา์เนาดแล้วเป็น,ปนยังเ,เห็ดอย่างอื่นเป็นโยผมเป็นยา่างนันี้ยวผมเป็นเป็นปะนั่งเดียว เกือบนี่เกือบขู่ได้เนาะเกือบขู่ได้เนี่ยเอาไอเห็กินในศาลให้นี่แม่แม่อแม่สองคนพี่น้องอยู่กับแม่สองคนพี่น้องนั่งวะอ่าผู้ใดโชคดีดวงดีหมือนเนาะกะเม่นน้ำบอกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ขอให้ทุกท่านเนาะ,ะด,ดวงดีตลอดไปโชคดีตลอดไปเอออยู่ซ่านวิวดีด้วยเนาะอยู่ใกล้องเฮียนเลยเนะาะหัวใจวิวดีวะอยู่ติดกรโรงเฮียนเลยมื่เห็นกับไมอสุดท้ายเนาะพี่น้องมือนหมื่นสุดท้ายของปีแล้วแต่ก็ขอให้ทุกท่านเนาะสุขภาพแข็งแรง มังมีเงินทองตะลืบลงเรื่องในหน้าที่การงานเด้อแต่กัสิ่งได้บดีเนาะกับขอให้พิมพ์ไปกับพี่เก่าเนาะพี่น้องสิ่งได้ดีๆกับขอให้นําสู่ไปสู่ป,ปีใหม่เนาะพี่น้องสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ไอ้แฮปปี้นิวเอียร์เมนวะบอกว่าผมเป็นกันพี่น้องขอโทษขออภัยละผมเป็น,นอนะไรแบบเนาะแบบไกลสิว๋วะเนาะ โอ้ยขอบคุณ,คณละบุญหลายๆเดอ้อที่ติดตามแล้วก็หายกำลังใจไก่ฝากไลฝากแชร์ฝากกดติดตามให้ไก่เด้วพี่น้องพอกันคลิปหนาครับบ๊ายบาย